ไม่ได้อยากกลับเลย
ค่ะ
ร้องไห้ทุกวัน
11 ปีแล้วนะคะก็ยังไม่อยากกลับ
ไม่เพราะว่าจะได้กรีนคาร์ดแล้วบริษัท
อ๋อ
ขอกรีนคาร์ดให้แล้ว
ค่ะ
เจ้านายจากเมืองนอกเนี่ยบินมาเมืองไทยเลย มาบอกคุณพ่อคุณแม่เลย บอกว่าอย่าให้เขากลับมาเลยเขาเหมาะก็จะอยู่ที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
พ่อตอนนั้นก็บินกลับไป ก็ พ่อพี่ชายก็โทรกลับมาบอกพ่อป่วยหนัก เนาะต้องกลับอะไรเงี้ยเออก็บอกว่าต้องกลับเราก็แบบคิด
อืม
ก็นะเราก็ ต้องทำหน้าที่ลูกอ่ะก็ต้องเราก็อยู่มา11
ค่ะ
ปี ก็เหมือนใช้ชีวิตอยู่ใน
ค่ะ
ความฝันเหมือนอยู่ในเทพนิยายมันสนุกจริงๆอ่ะต้องบอกว่าแบบ
อืม
มันเป็นชีวิตที่เราชอบมากครบทุกประการเออและเป็นอิสระด้วย
ค่ะ
แต่ก็อ่ะในเมื่อมันเป็นถึงเวลาก็ต้องกลับก็ต้องกลับ
ค่ะ
พอกลับมาถึงก็ เอ๊ะทำไมพ่อแม่แบบนั่งอยู่บ้านดื่มแชมเปญชิลมาก
อ้าว ตอนแรกเราเข้าใจว่าคุณพ่อป่วยหนัก
ก็เขาก็ป่วยแหละ แต่ว่าไม่ได้หนักขนาดนั้น
อ๋อ
ก็กลับมาทำงานที่บ้านอยู่สัก2-3 ปีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็มาช่วยขายรถนึกสภาพหน้าพี่ขายรถขายรถ
ค่ะ ค่ะค่ะ